เข้มข้นมาก อืม ออกสมๆ ครีมครีมนัวๆ <laughs> ให้ทายจ้าพี่น้องว่าอันนี้มันคืออีหยัง เด้อ อืม อืม กรอบ มันเคี้ยวเพลินๆ อันนี้รสธรรมชาติ อืม <laughs> อันนี้รสแซ่บ มันไข่ทอดมั่งมีค่ะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นเด้อ อันนี้ห่อละสองร้อยกรัมเด้อซื้อหนึ่งหนึ่งห่อสองร้อยกรัม แถมหนึ่งห่อสองร้อยกรัม แถมอีกหนึ่งห่อร้อยกรัม แถมน้ำจิ้มอีกหนึ่งอย่างเลือกได้ค่ะ ว่าเป็นแบบ sour cream หรือว่าแบบชีสนะคะ น้ำจิ้มให้ไปหนึ่งนะ ซื้อหนึ่งแถมสามกันเลยค่ะ มีสามรสค่ะ รสดั้งเดิม รสหวานและรสแซ่บ spicy เสียบเผ็ดๆจักหน่อยค่ะ แซ่บแซ่บทุกรสค่ะ กรอบๆกันเลย อืม อืม น้ำจิ้มนี่คือเลิศแฮง กรอบมันเคี้ยวเพลิน เป็นกับแกล้มในแห้งเลิศด้วยค่ะ <laughs> นี่